เจริญพรวันนี้อาตมาภาพก็ขอ อนุโมทนาโยมอาจารย์ลดา แล้วก็โยมหม่อมมาลินี ที่ได้นิมนต์มาถวายภัตตาหารณโอกาสนี้ สำหรับวันนี้ก็เลยถือโอกาสเล่าเรื่องให้โยมฟังต่อ อาตมาภาพได้พูดเรื่อง อริยวัตถิ หรือว่าหลักความเจริญอันประเสริฐ แปลอีกอย่างหนึ่งว่า หลักความเจริญของอริยชน ซึ่งใช้สำหรับตรวจสอบความเจริญก้าวหน้าของอริยสาวก ว่ามีความเจริญก้าวหน้างอกงามในการปฏิบัติธรรมแค่ไหนเพียงไร ซึ่งมีอยู่5ประการ คือ1ศรัทธา2ศีล3สุตะ4จาคะ5ปัญญา หลังจากที่ได้ กล่าวถึงหัวข้อแล้วก็ได้ อธิบายขยายความไปแล้ว2ข้อ คือข้อที่1ศรัทธาความเชื่อ และข้อที่2ศีล ความประพฤติที่ดีงาม หรือการเว้นจากความชั่ว วันนี้ก็เลยเห็นว่าเป็นโอกาสที่จะกล่าวถึงข้อที่3คือสุตตะ สุตตะนั้นแปลตามศัพท์ก็ว่า ความรู้ที่เกิดจากการสดับตรับฟัง คือสิ่งที่ได้เล่าเรียนศึกษาได้อ่าน แล้วก็ได้ ติดตามสดับตรับฟังต่างๆ การสั่งสมความรู้เหล่านั้นไว้ อย่างนี้เรียกว่าเป็นสุตตะ สุตตะนี้เป็นธรรมะที่เกื้อกูล แก่หลักความเจริญข้ออื่นๆทั้งหมด ท่านผู้มีศรัทธาอยู่แล้วเมื่อได้สดับคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้เรียนรู้มากขึ้นก็ทำให้ศรัทธายิ่งมั่นคงเพิ่มพูนขึ้น มีความประพฤติดีงามเมื่อได้เล่าเรียนศึกษาได้อ่านได้เข้าใจ ก็ ทำให้ประพฤติปฏิบัติ ได้ถูกต้องยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถที่จะฝึกฝนตนในทางความประพฤตินั้น ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไป ในด้านจาคะก็เช่นเดียวกันผู้มีสุตตะ ได้เรียนรู้ได้สดับตรับฟัง เมื่อเพิ่มพูนศรัทธาแล้วก็เพิ่มพูนจาคะไปด้วยมีความเสียสละ แล้วก็รู้ว่าควรจะบริจาคควรจะสละในเรื่องอะไร รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ ไม่เหมาะไม่สมไม่ควรบริจาคไม่ควรสละควรสละให้แก่ที่ใดจึงจะเป็นประโยชน์มากอย่างนี้เป็นต้นสุตตะก็ช่วยได้ทั้งนั้น แล้วข้อสุดท้ายปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นก็มักจะอาศัยสุตะคืออาศัยความรู้ที่ได้เล่าเรียนได้สดับตรับฟัง ยิ่งเข้าใจสิ่งที่ได้เล่าเรียนมากขึ้นเท่าไหร่ปัญญาก็ยิ่งเพิ่มพูนเท่านั้น ก็คือสิ่งที่ได้สดับตรับฟังมานี้เองเราเข้าใจในสิ่งนั้นๆตอนแรกสุตะก็เหมือนเป็นความรู้ของผู้อื่น พอได้พิจารณาไตร่ตรองเกิดความเข้าใจแล้ว ความรู้นั้นก็กลายเป็นของตัวเราเอง ความรู้ที่ยังเป็นของผู้อื่นก็เป็นสุตะ พอเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นในตัวเราก็กลายเป็นปัญญาขึ้น สุตะก็เป็นสิ่งที่เกื้อกูลเป็นทางมาของปัญญา ตกลงว่าสุตะนี้เป็นธรรมที่มีคุณประโยชน์มาก อย่างไรก็ตาม สำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมนั้น ก็จะต้องมีการเลือกเฟ้นสุตตะคือสิ่งที่ได้สดับฟังมาก็อาจจะมีการเลือก ว่าสิ่งใดเหมาะกับตนที่จะประพฤติปฏิบัติ ยกตัวอย่างเช่นผู้ที่จะทำกรรมฐาน เรียนกรรมฐานก็ต้องเลือกเอาสิ่งที่เหมาะกับตน นั่นก็คือต้องเลือกเฟ้นสุตตะ แล้วก็เจาะจงเอาในส่วนนั้นที่เหมาะกับตนนำไปปฏิบัติ นำไปทำกรรมฐานก็เจริญก้าวหน้า พระพุทธเจ้าเคยตรัสในคาถาธรรมบทบอกว่า คำพูดแม้แต่คำเดียวหรือประโยคเดียวแต่ประกอบด้วยประโยชน์ ฟังแล้วหายข้องขัด จิตใจโล่งโปร่งสงบได้ ประเสริฐกว่าคำพูดแม้ตั้งร้อยตั้งพัน ที่ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นสุตตะนี้ที่ มีประโยชน์ก็จะต้องรู้จักเลือกเฟ้นด้วย อย่างไรก็ตามถ้าเป็นคำที่มีประโยชน์แล้วยิ่งฟังมากเท่าไหร่มีเป็นร้อยเป็นพันก็ยิ่งดียิ่งมีประโยชน์เป็นร้อยเป็นพัน เพราะฉะนั้น ท่านจึง นิยมหรือยกย่องสนับสนุน ให้สั่งสมสุตตะ เพราะว่าสุตตะนี้เมื่อ ได้ฟังมากๆขึ้น ก็มาช่วย ความรู้ที่มีอยู่เก่าให้เข้าใจ ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วย มีพุทธพจน์ตรัสถึงอานิสงส์ของการฟังธรรมท่านเรียกว่าธรรมสวนานิสงส์5ประการ ข้อที่หนึ่งท่านบอกว่า ทำให้ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟัง นี่ก็เป็นประโยชน์ของการสุตะ ข้อที่สอง สิ่งที่ได้ฟังแล้วเคยฟังมาก่อนก็เข้าใจแจ่มแจ้งขึ้น สุตะที่มาภายหลังก็มาช่วยเสริม ประการที่สาม บรรเทาความสงสัยเสียได้ บางทีเรามีข้อสงสัยอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้ถามยังไม่ได้แก้ข้อสงสัยนั้นให้เสร็จสิ้นไป บางครั้งท่านเล่าเรื่องหรือว่า แสดงธรรมะตรงกับสิ่งที่สงสัยนั้นก็แก้ข้อสงสัยให้เสร็จสิ้นจบไป ประการที่สี่บอกว่าทำความเห็นให้ตรงได้หรือความทำความเห็นให้ถูกต้อง บางทีเรายังมีความเห็นไม่ค่อยถูกต้องในเรื่องบางอย่างหรือเกี่ยวกับธรรมะ เมื่อได้ยินได้ฟังท่านอธิบายชี้แจงอยู่เสมอๆก็ทำให้ความเข้าใจนั้นถูกต้องเรียกว่าทำความเห็นให้ตรง และประการสุดท้ายแปลท่านบอกว่าทำให้จิตใจ ของผู้ฟังนั้นผ่องใส เรื่องของธรรมะนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามได้ยินได้ฟังแล้วใจก็สบายแม้เพียงเท่านี้ก็ผ่องใส ยิ่งถ้ามีความสงสัยอะไรอะไรไม่แจ่มแจ้งเกิดความเข้าใจขึ้นมาหรือบรรเทาความสงสัยนั้นหมดสิ้นไป จิตใจก็ยิ่งผ่องใสมากขึ้นบางทีก็เกิดปีติ คือความเอิบอิ่มปลาบปลื้มใจ อันนั้นก็ยิ่งทำให้จิตใจผ่องใสมากเป็นกรณีพิเศษ อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ของสุตตะการสดับตรับฟังซึ่งมีมากมายหลายประการ ท่านที่ได้สดับตรับฟังมากๆนี้ มีศัพท์เรียกพิเศษท่านเรียกว่าพหูสูตร พหูสูตรตัวนี้เขียนเป็น พอพานหอหีบสระอูสอเสือสระอูต่อเต่า ไม่มีรอตามหลังเพราะมักจะมีการเขียนผิดเป็นว่าเอารอใส่ไปด้วยคล้ายๆกับคำว่าสูตรหรือสูตระ พหูสูตรตัวนี้ไม่ต้องใส่รอพหูสูตรก็แปลว่าผู้มีสุตะมาก แปลว่าผู้ได้สดับตรับฟังมากหรือเราบางทีก็แปลว่าผู้คงแก่เรียน ท่านยังแสดงลักษณะของผู้เป็นพหูสูตรไว้อีกว่าผู้ที่จะได้ชื่อว่าสดับตรับฟังมากหรือคงแก่เรียนนั้น ต้องมีองค์คุณสมบัติ5ประการด้วยกัน ข้อที่หนึ่งก็คือพหุสุตาแปลว่าได้ยินได้ฟังมากอาจจะได้ยินหรือได้ฟังได้อ่าน สะสมความรู้ไว้มากนี่ก็เรียกว่าเป็นข้อที่หนึ่งก็ตรงตามศัพท์เป็นพหุสุตา ข้อที่สองทะตาแปลว่าทรงจำไว้ได้ด้วย คือไม่ใช่เพียงฟังผ่านๆเท่านั้นบางทีฟังมากแต่ว่าอาจจะจับอะไรไม่ได้ก็ได้ก็ต้องมีข้อที่สอง คือฟังแล้วก็จับได้ด้วยทรงจำไว้ อาจจะทรงจำไว้ได้หมดก็ยิ่งดี แต่ว่าก็ไม่ถึงกับจำเป็นต้องจำหมดท่านบอกว่าจับสาระให้ได้จับใจความให้ได้ทรงเอาไว้ ก็เรียกว่าเก็บเอาสาระของเรื่องนั้นๆที่ตนฟังไว้ได้ ถ้าจับสาระจับหลักได้แล้วยังดีกว่าฟังจำไว้หมดแต่ว่าเป็นนกแก้วนกคุ้มทองก็ไม่ได้อะไรเหมือนกัน ก็ถ้าท่องจำได้หมดแล้วก็ได้สาระด้วยก็ยิ่งดีแต่ถ้า จำไม่ได้หมดก็จับสาระส่งไว้ได้ก็เป็นข้อที่น่าพอใจแล้ว นี่เป็นประการที่สอง ประการที่สามว่าวจสาปริจิตา แปลว่า คล่องปาก หมายความว่าใช้พูดใช้อาจจะท่องบ่นก็ได้หรืออาจจะใช้พูดบ่อยๆจนกระทั่งคล่องปากใครมาถามเรื่องนั้นๆก็สามารถอธิบายชี้แจงให้เขาฟังหรือบอกให้เขาฟังได้ตามที่เล่าเรียนมา อันนี้เรียกว่าวัจสาปริจิตา ข้อที่สี่ว่ามนสานุเปกขิตา แปลว่าเจนใจเจนใจนี้หมายความว่ามองเห็นได้ใจเลยเมื่อนึกถึงเรื่องนั้นๆขึ้นมาเช่นศึกษาธรรมะเรื่องอะไร อย่างเรื่องศรัทธาหรือเรื่องศีลหรือเรื่องสันโดษหรือเรื่องสติ พอนึกถึงหัวข้อธรรมะนั้นก็มองเห็นสว่างโล่งในใจว่าอ๋อมีความหมายอย่างนั้นอย่างนั้น อย่างนี้เรียกว่าเป็นมนสานุเปกขิตา มองเห็นเจนใจสว่างตลอดปลอดโปร่งไปทั้งเรื่อง แล้วข้อสุดท้ายว่าทิฏฐิยาสุปฏิวิทา แปลว่า ขบได้โดยทฤษฎี หรือแปลอย่างว่าแทงตลอดดีด้วยทิฏฐิ อันนี้ท่านหมายความว่ามีความเข้าใจในเหตุในผลคือนอกจาก เข้าใจความหมายของเรื่องนั้นโดยเฉพาะ และยังเข้าใจเหตุผลรู้ที่ไปที่มาของเรื่องนั้น รู้เรื่องนั้นว่าสัมพันธ์เชื่อมโยงกับเรื่องอื่นอย่างไร เช่นอย่างนึกถึงเรื่องสันโดษ ก็อย่างรู้ความหมายแล้วก็ยังไม่พออย่างนี้ยังต้องรู้อีกว่าทำไมจึงต้องสันโดษสันโดษมีประโยชน์อย่างไรสันโดษมีความสัมพันธ์กับข้ออื่นอย่างไรเช่นสันโดษกับความเพียรความพยายามเนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างไรสันโดษแล้วจะช่วยให้เพียรหรือจะช่วยให้เกียจคร้านได้อย่างไรเป็นต้น เข้าใจตลอด เชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆให้เห็นเหตุเห็นผลได้ทั้งหมดอย่างนี้เรียกว่าทิฏฐิยาสุปฏิวิทา ถ้าครบทั้งห้าข้อนี้ท่านเรียกว่า เป็น ผู้พหูสูตรหรือว่าผู้ที่ ได้คงกระเรียนหรือเล่าเรียนสดับตรับฟังว่าอันนี้ก็เป็นหลัก ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ อนุภาพก็นำมาแสดงไว้แต่อย่างไรก็ตามท่านก็บอกว่าเนี่ยเรื่องพหูสูตรเนี่ย มีสองอย่างคือ หนึ่งท่านเรียกว่าปริยัติพหูสูตรพหูสูตรโดยปริยัติโดยการเล่าเรียน แล้วก็สองปฏิปัติพหูสูตรพหูสูตรโดยการปฏิบัติ บางคนอาจจะเล่าเรียนมามาก ก็ได้แต่สุตะด้านนี้ ก็ฟังมากอาจารย์เรื่องอธิบายชี้แจงสอนหรือว่าอ่านมาก ก็เป็นพหูสูตรโดยการเล่าเรียน แต่ว่าบางทีไม่เคยปฏิบัติเลยเหมือนอย่างกับคนที่อ่านหนังสือภูมิศาสตร์แต่ไม่เคยเดินทางด้วยตนเองอาจจะเป็นครูก็เอาเรื่อง ที่ได้เรียนมาในวิชาภูมิศาสตร์มาเล่าให้นักเรียนฟังได้ประเทศนั้นเป็นอย่างนั้นประเทศนี้เป็นอย่างนี้เล่าได้หมดมีพื้นที่เท่าไรมีภูมิประเทศเป็นภูเขาเป็นน้ำอะไรอย่างไรที่ลุ่มที่ดอนแต่ว่าตัวเองก็ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ดู ท่านก็บอกว่าอย่างนี้ก็เป็นด้านหนึ่งแต่ยังมีพหูสูตรอีกแบบหนึ่ง คือปฏิปัติพหูสูตรพหูสูตรโดยการปฏิบัติ หมายความว่าได้ลงมือทำด้วยตนเองก็เหมือนอย่างคนที่ ได้เดินทางไปด้วยตนเองอาจจะไม่ได้เรียนวิชาภูมิศาสตร์ ได้เดินทางไปด้วยตนเองไปที่ช่ำชองในที่ที่ไปนั้นจะมีความชำนาญชัดเจน ก็รู้ว่าสถานที่นั้นเป็นอย่างไรอันนี้ก็เรียกว่า ได้เข้าถึงด้วยตนเองแล้วเป็นพหูสูตรที่น่าจะมีประโยชน์ยิ่งกว่าปริยัติท่านจึงสรรเสริญปฏิปัติพหูสูตรมาก อย่างไรก็ตามก็ต้องระวังบางที ไปผิดที่เข้าใจว่าตัวไปถึงที่นั่นแล้ว เอามาเล่าว่านั่นที่นั่นที่นั่นเป็นอย่างนั้นแต่ที่จริงที่นั่นเป็นอีกที่หนึ่งไม่ใช่ที่ที่ ต้องการจะไปไม่ใช่จุดหมายที่แท้จริง ผู้ปฏิบัติบางทีก็หลงได้เหมือนกันก็เลยเอาอีกอย่างเอาอย่างหนึ่งไปเป็นอีกอย่างหนึ่ง ก็เขวได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีท่านก็เลยบอกว่าให้มีทั้งปริยัติและปฏิบัติ ก่อนปฏิบัติได้รู้ปริยัติแล้วได้รู้เล่าเรียนเหมือนอย่างกับว่าสถานที่ที่จะไปก็รู้จักไว้ รู้เป็นอันดีแล้วไปถึงที่นั่นก็สามารถ ศึกษาได้เข้าใจชัดเจนเพราะมีพื้นความรู้ สามารถเลือกเฟ้นเจาะจงว่าเราควรจะศึกษาเรื่องอะไรบ้างหรือควรจะทำอะไรที่นั่นได้บ้าง ก็ทำให้ปฏิบัติได้ผลดียิ่งขึ้น ปริยัติก็เป็นฐานรองรับการปฏิบัติ หนุนให้การปฏิบัติได้ผลดียิ่งขึ้น แต่ว่าปริยัติอย่างเดียวก็อย่างที่กล่าวข้างต้น ว่าไม่ให้ผลอะไรถ้าหากว่าไม่ได้ทำ ก็ต้องนำไปปฏิบัติด้วย เมื่อปฏิบัติแล้วก็ได้ผลคือปฏิเวทนี้ก็เรียกพระพุทธเจ้าจึงตรัส หลักเรื่องพหูสูตรไว้ท่านก็เลยแบ่งพหูสูตรว่าเป็นปริยัติพหูสูตรพหูสูตรโดยปริยัติแล้วก็พหูสูตรโดยการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นหลักหรือคติในเรื่องนี้ก็คือว่าสุตะหรือความรู้ที่ได้เล่าเรียนนั้น ที่สำคัญก็คือต้องนำไปใช้ปฏิบัติด้วยจึงจะเกิดผลแท้จริง และความรู้ที่เรียกว่าปริยัตินี้ท่านก็เลยเอามาสัมพันธ์ให้เห็นความเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติ แบ่งผู้ที่เล่าเรียนปริยัติหรือเล่าเรียนสุตตะนี้ว่ามีสามประเภทด้วยกัน มีพระสูตรหนึ่งตรัสไว้โดยเฉพาะเรียกว่าอลคัททูปมสูตร ตรัสเปรียบเทียบการเล่าเรียนปริยัติ อย่างที่หนึ่งว่าท่านเรียกว่าอลคัททูปมา ปริยัติที่เปรียบเหมือนกับการจับงูที่ขนดหาง คือการจับงูที่หางนั้นก็จะ งูก็จะแว้งมากัดตัวเราทำให้ได้รับอันตรายอาจจะถึงแก่ ความตายก็ได้ เหมือนกับบุคคลบางคนที่เรียนปริยัติเรียนความรู้ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เอาไว้ค่อนขอดว่าผู้อื่น เป็นต้นเรียนแล้วก็ไม่ได้ใช้ปฏิบัติก็เลยไม่มีประโยชน์ท่านบอกว่าเป็นอลคัททูปมาปริยัติ อันที่สองท่านบอกว่าเป็นนิสรณัตถาปริยัติ ปริยัติที่มีประโยชน์เพื่อนำออกไปให้พ้นจากปัญหาหรือพ้นจากทุกข์ แก้ไขปัญหาทำให้หมดกิเลสได้อันนี้ก็คือ ปริยัติของผู้ปฏิบัติอย่างที่อาตมาภาพได้กล่าวมานั้น เรียนแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์แก้ปัญหาแก้ความทุกข์ของตนเองปฏิบัติธรรมให้เจริญก้าวหน้าจนบรรลุอริยมรรคอริยผล และประการที่สาม ท่านเรียกว่าภัณฑาคาริกะปริยัติ แปลว่าปริยัติของขุนคลังหรือนายเรือนคลัง คือท่านที่ ได้ปฏิบัติดีแล้ว เช่นพระอรหันต์เป็นต้นแม้จะเป็นพระอรหันต์ท่านก็เล่าเรียนปริยัติอีกเช่นอย่าง พระสาวกผู้ใหญ่ในสมัยพุทธกาล ท่านบรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันต์แล้วแต่ท่านก็ยังสดับสับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อท่านจะได้เอานำไปใช้ประโยชน์ เอาไว้สอนคนรุ่นหลังเอาไว้สั่งสอนประชาชน เพราะว่าคนที่รับฟังคำสอนนั้นก็มีพื้นเพอัธยาศัยต่างๆกัน เมื่อนำคำสอน ไปให้นั้นก็ต้องนำคำสอนที่เหมาะแก่อุปนิสัยไปให้พระพุทธเจ้านั้นทรงแสดงธรรมไว้มีนัยยะต่างๆมากมาย ก็สอนให้เหมาะกับบุคคล พระอรหันต์องค์นั้นท่านอาจจะเข้าใจธรรมะตามที่ท่านปฏิบัติท่านไปสอนอย่างเดียวที่ท่าน ชำนาญมาคนที่เขามีพื้นเพไม่เหมาะเขาก็อาจจะไม่เข้าใจ ถ้าท่านได้เล่าเรียนมากขึ้น ได้เล่าเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนไว้ยักเยื้องไปต่างๆก็นำคำสอนไปสอนให้เหมาะสมกับภูมิปัญญาและพื้นเพอัธยาศัย ก็ทำให้ได้ผลดียิ่งขึ้นและก็เป็นการสืบต่อพระพุทธศาสนาไว้ด้วย ปริยัติหรือการเล่าเรียนอย่างท้ายนี้ ท่านเรียกว่าภัณฑาคาริกะปริยัติ ปริยัติ ที่เหมือนกับเป็นของขุนคลังหรือนายเรือนคลังเป็นประโยชน์ในการที่จะ แจกจ่ายให้แก่ผู้อื่นสืบต่อไป วันนี้อาตมาภาพก็ได้แสดงเรื่องสุตะ ซึ่งเป็นหลักอริยวัตถิความเจริญของอารยชน ซึ่งใช้สำหรับวัดความเจริญก้าวหน้าของพุทธสาวกในการปฏิบัติธรรมก็นับว่าเป็นข้อที่สาม ก็สมควรแก่เวลาก็ขออนุโมทนาคุณโยมแล้วก็ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย อภิบาลรักษาให้โยมได้เจริญงอกงามในธรรมะมีสุตะเป็นต้นนี้ตลอดกาลนานเทอญ